สวัสดีจ้า โอ้โหแดด ใครมาหาเราเนี่ย ลงไปหาเขาก่อน มันตะตื่นนอน
จ๊ะเอ๋
อะเอ๊ะ
สวัสดีจ้า
อะเอ๊ะ
สวัสดีจ้า
เอา
ดีจ้าก่อน
ดูปากจะแตก
เออปากแตกดึงออกยันเจ็บ
ยานจิบ
อืม ข่าวมูล อีแม่มูอันข่าวมูลมาให้
ขอมูล
เออ
พากันไปธุระตีเดพานวะนี่บ่
แม่น
อ๋อ เอา เอา แม่โอ้ มาถามไปส่งคลิปหน้า
มีแนวเซอร์ไพรส์นี่อาแคทนะ
มีแนวเซอร์ไพรส์
อาแคทมีแนวเซอร์ไพรส์นี่ รถกระดับบ่ได้
ไปยัง
เอายังไม่ได้เปลี่ยนแบตนะ
โอ้แบตเบิด
แบตเสื่อม
เออแบตเสื่อม
พี่ใส่อ้ายตื่นยัง
ไปเบิ่งดู
ไปเบิ่งอ้ายดู
เดี๋ยวเออเอาเอานี่ไปไว้น้ำเดี๋ยวลงไปข้างล่าง เดี๋ยวมานึง
ของสุดท้ายแล้วเนาะ
นี่อีแหวนนี่ห้องมีเกิดมันดิห้องที่สอง รอติดตามมันนี่พี่น้องมีแบบเซอร์ไพรส์ของเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แฮง มันนี่ค่ะ ถ้าเรารู้ เราอาจจะลืมเขาอาจจะบอกเราอยู่แต่เราอาจจะลืมถ้าเรารู้เราก็อาจจะ ไปกลับไป แต่ติดด้วยที่ว่าอ่า น้องมะนาอันคุณหมอเพิ่นเปลี่ยน นัดอย่างฟันเนาะแต่ว่าก็เปลี่ยนตอนแรกนัดตอนแรกอย่างประมาณนั้นสินะพี่น้อง ถ้าเรารู้ ก็อาจจะเป็นที่เราที่เราลืมด้วยแล้วก็บวกที่ว่า หมอเพิ่น หมอเพิ่นบ่ได้แจ้งเฮานำหมอแจ้งช้าอหย่างอย่างประมาณจั่งซี้นะว่าเข้าหรือบ่เข้าจั่งซี้นะ ถ้าเพิ่นแจ้งเร็วนู่นนั่นนี่ก็อาจจะเออ อาจจะได้กลับบ้าน แต่ก็ไม่เป็นไร โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวดูอันนี้ไปให้อาพู่เพิ่นกัน เงินแบนเงินเบิร์ดเงินเบิร์ดเงินเลย เอาคนออกแม่เลยบ่ วันนี้มีเซอร์ไพรส์ของเซอร์ไพรส์ แต่เสียดายเราบ่ได้อันนี้ อันนี้เด้
อืมเอาไปเลย
ไหน ได้อิง ได้อิง คิดหยิบง่ายเถอะวะ
จำแค่ได้อยู่ปะ
คิดหยิบง่ายเถอะ
จำแค่ได้ปะ
มา มาเดินดิ
หาแค่ปะ
มาเดินดิ
หาแค่ได้ปะ
มา มาหากันมา ฮะฮะ
เออบ่ให้อุ้ม
ฮะ มาอุ้มแน่
ให้แคทอุ้มนะ แคทอุ้มนะ เมนแต่ขนม
มาอุ้มแน่ มาอุ้มแน่
ป้าขนมนี่
อืมยังไม่ได้ล้างตั้งแต่ขึ้นกรุงเทพ
บ่ได้
จะมาหาล้างต่างจังหวัด มาอุ้มแน่
สิปั๊มมันบ่มีหม่องปั๊ม มันมีแต่เปลี่ยนทางปั๊มกุญแจ
ปั๊มยัง กุญแจอันนี้เหรอ
อืม
เอามันปั๊มได้น้ำบ่
มีกุญแจหน่อยอยู่เลย
อีหมา มาอุ้มแน่เร็ว เร็วไป ไปไปซื้อหนม
เลย
เออ ไปซื้อหนม เร็ว มาเร็ว เร็ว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 
สุเพิ่นออกหรอบ่
ฮอดแล้ว
บ่
ถ่ายมาให้เบิ่งอยู่อันเขื่อนน้ำพุงว่าซั่น
เพิ่นอันนั้นเด้
ผู้ใด
เพิ่นหายก็ไปหยอดน้ำกรดมา
บ่
เออผู้โทรบอกเพิ่น
เออ
เขามีแนวเสื้อผ้าอยากรู้ต้องไปติดตามในคลิป
เสียดายจังว่าเฮา
บ่ได้ลงมือ
เอออาจอาจจะบอกอยู่แต่ว่าเฮาอาจจะลืม แล้วก็บวกที่ว่าหมอเพิ่นนัดบอกเวลาอันนี้ช้านำก็เลยแบบบ่ได้ไป
อืม อันเรื่องของน่ะอีมุกจักสิมาหรือบ่มา แล้วบัดนี้แม่สาคือจากกรุงเทพแม่นบ่มื้อนี้
อืม
ผู้ก็เลยว่าให้น้าโอน่ะเอามาให้แม่สาอยู่ไอ้บ้านแม่สา
เออบ่ใช่กันนะนี่
น้าโอว่าห่างประมาณห้าสิบโลเกือบห้าสิบนะ
เอาไกลๆอยู่
สี่สิบห้าสิบ ก็บ่ไกลกันดอกเราว่า อืม เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นหามเพิ่นน่ะ
มา มา
อืม อืมจำได้แล้วติ
มา มาเดี๋ยวโอ้ยจะว่าเบาแท้
เบาแตะข้าวบ่กิน
ฮะ บ่แม่
ข้าวบ่กิน
หนูไม่กินข้าวนะ
โอ้สะท้อนแสง
หนูไม่กินข้าวนะนี่
อันใดของน้องซื้อจักตู่ของน้อง ป้ามาสิเอาสิเอาปานนี้ติ
บอลไม่ขอ อาจารย์เห็นแล้วมันเห็น
บ่
จริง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 จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บ
อีหล่ามาเที่ยวติลูก หนีตำรวจกันนี้บ่วิทย์ลัดหน้าลัดหลังยังบ่พออีกด้านหนึง
อย่าอมอย่าอมนิ้วค่ะ อย่าอมนิ้วนะคะ อย่าอมนิ้วนะคะ
ฮะเอ๊ะ ฮะเอ๊ะ ปากกระแตก จักหน่อยหน้ากระแตกเมื่อนี้ยังบ่กินข้าวนี่กินแต่ปูอัดมานำทางนี่
กินข้าวมั่งนะคะ เข้าใจไหม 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 ไป ไปไปหมอลำน้ำอยู่บ่
ไปปะ
ไปหมอลำน้ำบ่
ฮะ อีหล่าไปเป็นสาวหางเครื่องบ่ลูก
ไปเป็นสาวหางเครื่องบ่
เป็นสาวหางเครื่องติ วะ หาย เบิ่งดูเอาแทเอาหน้าแทกซะกันดูเขาคือว่าคือกันแท้ แฝดอยู่บ่ แฝดบ่
หนึ่งสองหนึ่งสอง
ฮะแฝดปะเอ้ามันคือกันอยู่ตอนนี้มันอุปุ มันอุปุ บะ มันอุปุติ อยากมัดผมบ่นะฮัม
จาก
อยากมัดผมอยากอาขาดนี่ไปจุ่มซะกันอยู่นี่
เมียดูที่นี่
จักแล้ว
จริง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  จริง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 
อ่ะพร้อมแปดแล้ว
แปดแล้ว มันจะทน เก็บของเคลียร์ของพอดีเลยเคลียร์หลังรถพี่น้อง อุ้ยแดดจังเลย เอาสำหรับพี่น้องจากคลิปนี้แค่ขอฝากไว้ส้มคลิปหน้าพอกันไหมจ้า